ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะคะกับเทศกาลตรุษจีนในปีนี้ และขณะเดียวกันค่ะจังหวัดสงขลานะคะได้มีการแถลงข่าวตรุษจีนหาดใหญ่ ซึ่งจะเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะนะปีนี้ ซึ่งจะมีการดึงศิลปินนะคะไม่ว่าจะเป็นพาราด็อกส้มมารีนะคะมาแสดงคอนเสิร์ตฟรีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะจังหวัดสงขลาได้แถลงข่าวการจัดงานเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นที่บริเวณโรงเรียนศรีนครมูลนิธิ ถนนเทพสงเคราะห์และชีอุทิศ โดยได้รับเกียรตินะคะจากนายสวิทย์เพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการแถลงข่าวค่ะ พร้อมด้วยนางอู่ตงเหมยกงสุลนะคะใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำสงขลานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ และประธานจัดงานเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ได้ร่วมแถลงข่าวนะคะ โดยมีคณะกรรมการจัดงาน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนนะคะ ตลอดจนประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมงานค่ะ โดยงานเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จัดขึ้นโดยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดสงขลา โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อสืบสานอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจีน ที่สืบเนื่องกันมาเป็นเวลาช้านานค่ะ แล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์มิตรภาพไทยจีนที่ดีนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาด้วยด้านนายนงเยาว์จิรันดรนะคะผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่ได้เปิดเผยว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะได้ประชาสัมพันธ์งานเทศกาลตรุษจีน ผ่านทางสำนักงานททท.นะคะทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับช่วงเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ปีที่แล้วนะคะได้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลเซียนั้นเข้ามาในประเทศประมาณ สี่จุดห้า ล้านคนในพื้นที่จังหวัดสงขลานั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่คือนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียค่ะทำให้ปีนี้นะคะจากการสอบถามนั้นพบว่าโรงแรมที่พักในอำเภอหาดใหญ่นั้นเต็มเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีเหลือบ้างบางส่วนในอำเภอเมืองสงขลาและสะเดานะคะ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ที่นักท่องเที่ยวจองห้องพักในเขตพื้นที่ท่องเที่ยวหลักทั้ง สาม แห่งค่ะ ไม่ใช่เพียงช่วงเทศกาลตรุษจีนเท่านั้นนะคะ จะยาวไปจนถึงวันสงกรานต์ด้วยค่ะ ซึ่งเรามีเสียงสัมภาษณ์นะคะ จากผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ค่ะ
ปีนี้นะคะปีนี้จริงๆแล้ว ของจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่และทั้งจังหวัดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอเมืองหรืออำเภอหาดใหญ่อำเภอสะเดาแล้วก็ตามค่ะค่อนข้างที่จะเดินมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าคึกคักค่ะเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะคะอันดับหนึ่งเลยเรามีรถไฟของมาเลเซีย เค ที เอ็ม บี หรือว่าไมสวัสดีนะคะเดินทางเข้า ปีที่แล้วก็โอเค ยี่สิบ เที่ยวนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยค่ะ ซึ่งเขาเซ็นสัญญากันเรียบร้อยเนี่ยประมาณ สามสิบสอง เที่ยว ซึ่งเที่ยวหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ คนนะคะ แล้วก็มาตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาถึง โทษทีค่ะ ยี่สิบหก มกราถึง ยี่สิบหก ธันวา สองห้าหกเจ็ด นี้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่สร้าง สร้างความคึกคักปรากฏการณ์ให้จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ด้วย แล้วก็นักท่องเที่ยวเหล่านี้ค่ะ เป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาเอง และเป็นนักท่องเที่ยวที่มากับแพ็กเกจทัวร์ และบางส่วนก็มีบริษัททัวร์เช่าเหมา เช่าเหมาทั้ง สิบเอ็ด โบกี้ที่มานั่นแหละค่ะ แล้วก็ทำ team building ค่ะ ซึ่งซึ่งก็มีกิจกรรมที่สร้างสีสันต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวได้มีความสนุกสุขสนุกสนาน แล้วก็เดินทางมาพักผ่อนที่หาดใหญ่ แล้วก็กระจายตัวไปยังชุมชน กระจายตัวไปยังพื้นที่ต่างๆ และจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะจริงๆด้วยททท.มีหน้าที่หลักก็คือตลาดและประชาสัมพันธ์นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะถึง เก้าถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นี้ค่ะ เราก็สนับสนุนด้วยการประชาสัมพันธ์ด้วยการบอกกล่าวในช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆเนี่ยค่ะ เพื่อสร้างการรับรู้ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวมาเลเซีย ซึ่งเป็นบ้านใกล้เดินเคียงนักท่องเที่ยวสิงคโปร์ เราก็ส่งผ่านททท.สำนักงานต่างๆ ที่เรามี ยี่สิบเก้า สำนักงาน แต่เราส่งผ่านนักท่องเที่ยวสำนักงานสิงคโปร์และสำนักงาน เค แอล ด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งและก็อินโด
นายอัครดันกิจนนชนันนะคะประธานจัดงานเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เปิดเผยนะคะถึงกิจกรรมงานเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ในปีนี้นะคะว่ามีหลายกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะไม่ว่าจะเป็นการสักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้สักการะ การประติมากรรมหุ่นโคมไฟนะคะพร้อมไฟแสงสีสวยงามนะคะซึ่งมีไฟที่หลากหลายชนิดก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะได้มาร่วมกันในงานนี้นอกจากนี้ค่ะยังมีการโชว์มังกรทองพ่นไฟและสิงโตเล่นจานดอกเหมยทุกวันค่ะและที่สำคัญนะคะยังมีการประกวดมิสไชนีสหาดใหญ่ สองพันยี่สิบสี่ และหากใครที่สงสัยนะคะว่ามีอาหารยังไงบ้างงานนี้นะคะมีโรงเตี๊ยมจำหน่ายอาหารแล้วก็ยังมีกิจกรรมลุ้นโชคไข่มังกรกิจกรรมการแสดงบนเวทีนะคะไม่ว่าจะเป็นคาบาเร่โชว์การแสดงจากสมาคมศิลปกรรมวัฒนธรรมไทยจีนมายากลและการแสดงจากสถาบันการศึกษาต่างๆก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีการลุ้นรางวัลนะคะมากมายค่ะจากการลุ้นโชคไข่มังกรทุกวันค่ะโดยภายในงานนะคะยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ร้านค้าร้านอาหารและบูธกว่าหนึ่งร้อยบูธค่ะและพิเศษอีกหนึ่งอย่างของงานนี้ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเวทีการแสดงรวมจอ แอล อี ดี ที่มีขนาดใหญ่และอลังการฟรีคอนเสิร์ตค่ะจากศิลปินดังหลายศิลปินเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นั้นเป็นวงของ The Color Card และวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ก็จะเป็น Serious Bacon แล้ววันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก็จะเป็น Paradox และวันที่ สิบสาม นะคะก็จะเป็นส้มมารีค่ะสำหรับพิธีเปิดนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์โดยจะมีขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่และและพลุอลังการอีกมากเลยนะคะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะมาร่วมสนุกเทศกาลตรุษจีนในงานนี้กันได้ค่ะ